สำหรับใครที่เป็นกังวลเรื่องของภาระหนี้อยู่ในตอนนี้กับสถานการณ์ช่วงนี้และกังวลว่าเราจะสามารถปลดหนี้ได้หรือไม่ ไพ่ทำนายว่าในช่วงนี้คุณจะต้องเผชิญกับเรื่องที่ยากลำบาก จะต้องติดต่อกับหลายๆหน่วยงาน และอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากบุคคลอื่น อยากให้คุณตั้งมั่นตั้งใจในการงานที่คุณทำอยู่ และเชื่อว่าคุณจะฝ่าฟันอุปสรรคนี้ไปได้อย่างแน่นอนค่ะ แม่ขอแนะนำให้คุณไปทำบุญเกี่ยวกับการชำระหนี้สงฆ์นะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะคะ แล้วก็ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างค่ะ จะทำให้คุณมีสติและสามารถนำทางการชำระหนี้ของคุณในรอบนี้ได้สำเร็จ น้อมรับคำทำนายพิมพ์ เก้าเก้า ใต้คลิปได้เลยค่ะ